สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเองนะครับ Tee Hit แล้วตอนนี้นะครับ ผมจะมาทำอะไร เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เนื่องด้วยเอ่อเมื่อประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ ผมก็เข้าไปดูใน YouTube นะครับ เอ่อดูไปดูมาก็ไปเปิดเจอการทำการทำผมนะครับ การดัดผม ดัดฟอยล์นะครับ ที่ทำให้ผมมันหยิกๆฟูๆนะครับ ผมก็เออน่าสนใจดี อยู่ว่างๆที่บ้านก็ไม่ทำอะไรนะครับ ตอนนี้ก็เลยซื้อน้ำยาดัดผมนะครับ มาให้ภรรยาผมดัดเองนะครับ ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนี่นะครับ ตอนนี้คือผมปกติอยู่นะครับ ผมธรรมดานะครับ ยังไม่ยังมันกำลังเริ่มดัดอยู่นะครับนี่ครับใส่น้ำยาดัดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังดัดเสร็จแล้วเป็นยังไงจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ ไป และที่ผมตัดสินใจดัดในครั้งนี้นะครับ ก็เพราะว่า เอ่อผมเห็นนะครับ ผมเข้าไปดูใน YouTube แล้วเห็นผมเห็นผู้ชายนะครับ พวกผู้ชายนะครับ ชอบดัดกันมาก เขาฮิตดัดกันมาก ผมก็เลยเข้าไปดู มันออกแนวประมาณว่าฮิปฮอปฮิปฮอปอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่เขาฮิตกันมากพวกผู้ชาย เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นฮิปฮอปหรือฮิปโป ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ยี่สิบกว่านาที ยังไม่ได้ครึ่งหัวเลย นี่นะครับ เพราะว่าการดัดผมเนี่ย มันต้องใช้เวลาในการดัดนานมากนะครับ ยาวๆไป
จนไปถึงพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ได้ไหม เต้นรอแล้วกัน
ตอนนี้นะครับ เริ่มนั่งไม่ไหวแล้วเมื่อยอะ ขอนอนแล้วกันนะ เลยครึ่งหัวไปแล้วนะครับ เดี๋ยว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 จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ได้แล้ว Yo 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 what's up yo <laughs> เฮ้ยผมหยิกกันแล้ว
Yeah. Came at seventeen. Damn.
เอาละครับท่านผู้ชม ผมก็ได้ทำการดัดผมเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูกันว่ามันจะเท่แค่ไหน ว้าว <laughs> โคตรเท่โคตรเท่ นี่เป็นไงครับ โอ้โห สุดยอดครับ อ้าว
Yeah. Came at seventeen.
ตัดผม
Damn.
เราต้องไปแต่งทรงผมอีกนะครับ ต้องไปจัดว่ามันจะเอาแบบทรงไหนนะครับ นี้มันเหมือนรังนกเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็มีประมาณนี้นะครับ ดัดผมเสร็จร้อยดัดเองนะครับเป็นไงฮะ จะอย่างนี้หน่อยนะครับ
Hey, check this out though. I gave you ten a week ago.
ผมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรกันต่อ วันนี้ไป ละ
Homie, bro, but times is getting hard, so I'ma need to see that cheddar though. You ain't been picking up. You finding escapes. I might have to white you out just like you Colgate. You been ducking at the crib thinking that you safe, but little do you know I'm posted right up in your driveway. I'ma beat you up. I'ma tear you down. I'ma turn your little smile into a big old frown. Yeah. Cause evidently you don't wanna send a message now. And you holding to my money like you Oscar proud. I'ma find you, and I'ma get you. I'ma stick into your head just like I'm Cantu. It's a couple things in life I'll make amends to, but owing me some money, hell no, this a no can do.